แล้วก็ไปหาช่องทางต่างๆเพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อหลักพันทุกวันนะฮะแล้ววันนี้นิวไฮเสียชีวิตคือ สี่สิบเจ็ด คนด้วยกันช่องทางในการฉีดวัคซีนก็มีเยอะนะครับแต่นอกจากช่องทางแล้ววันนี้มีคนพูดถึงวัคซีนตัวนี้มากที่สุดชิโนฟาร์มครับชิโนฟาร์มคืออะไรชิโนฟาร์มเป็นวัคซีนทางเลือกครับทำไมถึงใช้คำว่าวัคซีนทางเลือกคือก่อนหน้านี้เรามีแอสตราเซเนกาเรามีชิโนแวคใช่ไหมครับสองตัวนี้รัฐบาลไทยซื้อมาเพื่อฉีดให้คนไทยฟรีครับส่วนวัคซีนทางเลือกก็คือวัคซีนที่มีคนนำเข้ามาแล้วก็เก็บเงินหรือว่าคุณจะต้องเสียเงินเพื่อจะได้ฉีดวัคซีนตัวนี้นะครับชิโนฟาร์มเป็นวัคซีนที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปดิวมาฮะแล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อจะมาฉีดให้กับคนไทยแต่คุณต้องเสียตังค์นะครับแต่น่าจะเสียในราคาที่ไม่แพงสามารถจับต้องได้นะครับตัวเลขของเงินจำนวนยังไม่มั่นใจว่าอยู่ที่กี่บาทนะครับแต่ดูของประสิทธิภาพก่อนวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับเป็นของสัญชาติจีนสัญชาติจีนที่มีประสิทธิภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการฉีดนะครับคือประสิทธิภาพในการฉีดสูงทีเดียวและองค์การอนามัยโลกยอมรับด้วยมีฉีดในหลายประเทศทั่วโลกทีเดียวนะครับฉีดกี่เข็มครับฉีดสองโดสเหมือนกันนะครับฉีดโดสแรกไปแล้วเว้น สามถึงสี่ สัปดาห์จะต้องมาฉีดโดสที่สองนะครับจากการสำรวจแล้วหลังจากฉีดไปแล้ววัคซีนทำหน้าที่ได้ดีมีประสิทธิภาพสูงทีเดียวครับแล้วถามว่าชิโนฟาร์มเนี่ยจะเริ่ม เอาเข้ามาแล้วให้คนไทยได้เป็นวัคซีนทางเลือกเออเป็นวัคซีนทางเลือกบ้างให้คนไทยได้ฉีดเมื่อไหร่อย่าต้องรอทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยเขาดิวแล้วเขาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับว่าเอาเข้ามาเมื่อไหร่แล้วต้องจองคิวยังไงเสียต่อหัวต่อโดสหรือต่อคนเนี่ยกี่บาทกันบ้างนะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะฮะเรามีวัคซีนที่ทางรัฐบาลไทยก็คือแอสตราเซเนกาและชิโนแวคที่รัฐบาลไทยไปดิวมาแล้วก็มาฉีดให้กับคนไทยฟรีมีวัคซีนทางเลือกตอนนี้ก็คือชิโนฟาร์มจากจีน ทางผ่านทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือโมเดอร์นานะเอ่อโมเดอร์นานะครับผ่านทางโรงพยาบาลเอกชนที่ก็เสียตังค์เหมือนกันนะครับและในอนาคตก็อาจจะมีไฟเซอร์หรือว่าจอห์นสันและจอห์นสันซึ่งก็ต้องเสียตังค์เหมือนกันอ่ะตามนี้นะแต่ตอนนี้ก็คือว่าหลายคนอยากฉีดให้เร็วที่สุด ก็รอก่อนรอก่อนแต่ไม่รู้รอจนถึงเมื่อไหร่จะได้ฉีดนะครับลงทะเบียนหรือยังรีบไปลงก่อนนะครับหรือว่าจะรอวัคซีนทางเลือกอ่ะแล้วแต่คุณตัดสินใจหรือจะคุณจะไม่ฉีดไม่ว่ากันครับเป็นสิทธิ์ของคุณครับ